ประวัติศาสตร์ดอกเบี้ยที่ยาวนานถึง 5,000 ปีกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ครับทำไมยุคดอกเบี้ยต่ำที่อยู่กับเรามากกว่า 40 ปี ถึงดูเหมือนกำลังจะจบลง ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตาม แล้วก็เปิดแจ้งเตือนช่อง Grow Rich ของเรากันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดมุมมองสำคัญสำคัญด้านการเงินการลงทุนครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเส้นทางของอัตราดอกเบี้ยโลก ตั้งแต่อดีตมาถึงจุดเปลี่ยนในปัจจุบัน แล้วก็ผลกระทบต่อการตัดสินใจลงทุนของเราครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องดอกเบี้ยนี่ แนวคิดมันเก่าแก่มากจริง ๆ ค่ะ ย้อนไป 5,000 ปีก่อนนู้นเลย สมัยนั้นอัตราดอกเบี้ยเคยสูงถึง 20 หรือ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
สูงมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะสมัยก่อนเป็นการให้ยืมพวกผลผลิตเกษตร ความเสี่ยงมันสูง ก็เลยต้องคิดดอกเบี้ยแพงเป็นค่าตอบแทนความเสี่ยง แต่เหตุผลของดอกเบี้ยสูงในวันนั้น กับวันนี้มันต่างกันนะคะ
ต่างกันยังไงครับ
สมัยก่อนคือความเสี่ยงเรื่องของเสียหายหรือไม่ได้คืน แต่ปัจจุบันมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะค่ะ ทั้งเรื่องเงินเฟ้อ นโยบายเศรษฐกิจ การเมืองระหว่างประเทศมันเข้ามาเกี่ยวข้องหมดเลย
แล้วจากจุดเริ่มต้นแบบนั้น มันมาถึงระบบการเงินที่เราคุ้นเคยกันทุกวันนี้ได้ยังไงครับ มีจุดเปลี่ยนสำคัญอะไรบ้าง
จุดเปลี่ยนสำคัญก็คือการมีธนาคารกลางเกิดขึ้นค่ะ อย่างสวีเดนนี่เป็นประเทศแรก ๆ เลย พอมีธนาคารกลาง ดอกเบี้ยก็เลยเริ่มมีผลกับเศรษฐกิจในภาพรวมมากขึ้น
ครับ
แต่ถ้าจะพูดถึงจุดที่ส่งผลกับวัฏจักรที่เราเพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆนี่ ต้องย้อนไปยุค 70 ค่ะ ตอนนั้นมีวิกฤตน้ำมันทำให้เงินเฟ้อพุ่งสูงมาก
ยุคที่พอล วอลเกอร์ประธานเฟดตอนนั้นต้องขึ้นดอกเบี้ยแบบแรงมาก ๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ตอนนั้นคุณโวเคอร์ต้องตัดสินใจเด็ดขาด ขึ้นดอกเบี้ยนโยบายไปถึง 20%เพื่อสู้กับเงินเฟ้อให้ได้ เป็นช่วงที่ภาพจำชัดเจนเลยว่า ดอกเบี้ยขึ้น หุ้นลง ดอกเบี้ยลง หุ้นขึ้น
นั่นคือจุดเริ่มต้นของวัฏจักรดอกเบี้ยขาขึ้นรอบใหญ่ ก่อนที่มันจะพลิกกลับมาเป็นขาลงยาวนานมาก ๆ ถึง 40 ปี ที่พวกเราส่วนใหญ่เติบโตมาในยุคนั้น
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ช่วงปี 1980 ยาวมาจนถึงประมาณปี 2021 เลย เป็นยุคดอกเบี้ยขาลงต่อเนื่องยาวนานจริง
อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ดอกเบี้ยมันลงมาได้นานขนาดนั้นครับ
ๆ มีหลายปัจจัยเลยค่ะ อย่างแรกคือผลิตภาพหรือ productivity มันสูงขึ้น ทำให้ต้นทุนการผลิตลดลง เงินเฟ้อไม่สูงมาก 2 คือกระแสโลกาภิวัตน์หรือ globalization
การย้ายฐานการผลิตไปประเทศที่ค่าแรงถูกอย่างจีนแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ การใช้ฐานการผลิตที่ต้นทุนต่ำทั่วโลกช่วยกดราคาสินค้าลง แล้วก็มีอีกปัจจัยสำคัญคือ นโยบายผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือ QE
QE ที่เริ่มใช้กันหลังวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ปี 2008
ถูกต้องค่ะ ยุคของเบนเบอร์แนนคีที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดตอนนั้นอัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบการเงินโดยตรง เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ มันก็เลยไปกดดอกเบี้ยนโยบายให้ลงไปอยู่ใกล้ๆศูนย์เลย
เข้าใจแล้วครับว่าทั้ง productivity globalization และก็ QE ช่วยกันกดดอกเบี้ยลงมานาน แล้วอะไรล่ะครับ ที่เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายทำให้ยุคดอกเบี้ยต่ำมากๆแบบเนี้ยมันต้องจบลง
ตัวจุดชนวนสำคัญเลยก็คือช่วงโควิด -19 นี่แหละค่ะ มีการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่มากๆ ทั้งนโยบายการคลังแล้วก็การเงินอัดฉีดเงินเข้าระบบมหาศาล
ครับผม
ประกอบกับพอเกิดสงครามรัสเซียยูเครนขึ้นมาอีก มันก็ไปดันราคาพลังงาน แล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆ ให้สูงขึ้นไปอีก ทีนี้เงินเฟ้อก็เลยกลับมาอย่างรุนแรง แล้วก็ดูเหมือนจะอยู่ได้นานกว่าที่ทุกคนคาดไว้ในตอนแรกค่ะ
แปลว่าตอนนี้ความเห็นส่วนใหญ่ในตลาด หรือในหมู่นักเศรษฐศาสตร์ คือมองตรงกันแล้วว่า ยุคที่ดอกเบี้ยต่ำติดดิน เงินเฟ้อต่ำๆแบบในอดีต มันจบไปแล้ว เรากำลังเข้าสู่ระบบใหม่
ใช่ค่ะ นั่นคือสิ่งที่หลายฝ่ายมองตรงกัน ว่าเรากำลังอยู่ใน new regime ที่ดอกเบี้ยกับเงินเฟ้อจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
แล้วปัจจัยอะไรบ้างครับ ที่จะขับเคลื่อนระบบใหม่นี้
มีหลายเรื่องหลายที่ต้องจับตา อย่างแรกคือนโยบายของสหรัฐเอง โดยเฉพาะถ้าโดนัลด์ทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดี นโยบายอย่างการตั้งกำแพงภาษี หรือ tariff เนี่ยก็มีแนวโน้มจะเพิ่มต้นทุนสินค้า แล้วก็กระตุ้นเงินเฟ้อได้อีก
ครับ
หรือนโยบายที่เขาเคยพูดถึงอย่าง One Big Beautiful Bill ซึ่งอาจจะรวมเรื่องลดภาษี หรือลงทุนโครงสร้างพื้นฐานครั้งใหญ่ อันนี้ก็อาจจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ แต่ก็จะไปเพิ่มภาระหนี้สาธารณะมหาศาลเหมือนกัน
เรื่องหนี้สาธารณะของสหรัฐนี่น่ากังวลจริง ๆ นะครับ เห็นตัวเลขแล้วก็สูงขึ้นเรื่อย
เป็นความเสี่ยงสำคัญเลยค่ะ การที่รัฐบาลต้องกู้ยืมเงินเยอะๆ โดยที่ดูเหมือนจะขาดวินัยทางการคลังไปบ้าง มันทำให้ตลาดเรียกร้องผลตอบแทนพันธบัตรระยะยาวสูงขึ้น ดอกเบี้ยระยะยาวก็เลยมีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นไป แล้วก็ลงได้ยาก
ครับ
ตอนนี้รายจ่ายดอกเบี้ยของรัฐบาลสหรัฐนี่สูงแซงงบประมาณกลาโหมไปแล้วนะคะ
โหขนาดนั้นเลย
แต่ก็ยังมีส่วนดีอยู่บ้างค่ะ คือภาคเอกชน โดยเฉพาะพวกบริษัทเทคโนโลยีใหญ่ ๆ ยังดูแข็งแกร่งอยู่ แล้วก็ภาคครัวเรือนทั้งในสหรัฐ และยุโรปเอง ปัจจุบันมีหนี้สินน้อยลงเมื่อเทียบกับสินทรัพย์ในอดีต ส่วนนี้ก็ยังพอช่วยประคองเศรษฐกิจไปได้บ้าง
แล้วทิศทางของธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดที่ทุกคนจับตามองมากที่สุดล่ะครับ จะเป็นยังไงต่อ
ตอนนี้ตลาดก็คาดการณ์กันว่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงมาบ้างในระยะสั้นถึงระยะกลาง อย่างทาง KKP Research ของเราก็มองว่าปี 2025 น่าจะลดได้สัก 3 ครั้ง แล้วก็ปี 2026 อีก 2 ครั้ง
ครับ
แต่จุดสำคัญคือการลดดอกเบี้ยครั้งเนี้ยมันจะไม่กลับไปสู่ระดับต่ำใกล้ศูนย์เหมือนในรอบที่แล้วนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นการลดที่ไม่นานมากนัก คือลงมาแล้วก็อาจจะค้างอยู่ระดับนั้นไปสักพัก
ไม่ได้เป็นขาลงยาวๆเหมือนเดิม
ไม่น่าจะใช่แบบนั้นค่ะ แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องแรงกดดันทางการเมือง ที่อาจจะกระทบความเป็นอิสระของเฟดในการดำเนินนโยบายด้วย อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไป
ฟังดูแล้วโลกใหม่ที่ดอกเบี้ยไม่ต่ำเหมือนเดิมนี่ การลงทุนคงต้องปรับเปลี่ยนแนวทางกันพอสมควรเลยนะครับ กลยุทธ์ที่ควรให้ความสำคัญคืออะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ การคาดการณ์ทิศทางตลาดโดยรวมมันยากขึ้นเยอะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นควรจะกลับมาให้ความสำคัญกับปัจจัยพื้นฐานมากขึ้น หลักๆ เลยก็มี 2 อย่างค่ะ คือเน้นคุณภาพหรือ quality
คุณภาพนี่หมายถึงอะไรครับ
คือเลือกสินทรัพย์หรือกิจการที่มีกำไรสม่ำเสมอ มีหนี้สินต่ำ งบดุลแข็งแกร่ง สามารถรับมือกับภาวะที่ต้นทุนทางการเงินสูงขึ้นได้ดีค่ะ
และอีกอย่างคืออะไรครับ
อีกอย่างคือการกระจายความเสี่ยงหรือ diversification ค่ะ อันนี้สำคัญมาก ๆ ในภาวะแบบนี้
การกระจายความเสี่ยงในยุคนี้ เราต้องมองในมิติไหนเป็นพิเศษบ้างครับ
ต้องกระจายให้ครบเลยค่ะ ทั้งประเภทสินทรัพย์ คือไม่ได้มีแค่หุ้นอย่างเดียว ต้องดูตราสารหนี้คุณภาพสูงหรือ investment grade ด้วย
ที่ตอนนี้ผลตอบแทนน่าสนใจขึ้นเยอะ
ใช่ค่ะ ปัจจุบันให้ผลตอบแทนประมาณ 5%ขึ้นไปก็น่าสนใจ หรือจะเป็นการลงทุนทางเลือกอื่น ๆ อย่าง private markets คือลงทุนในบริษัทนอกตลาดหลักทรัพย์ หรือพวก hedge funds ที่ใช้กลยุทธ์ซับซ้อนขึ้น
ครับ
นอกเหนือกระจายประเภทสินทรัพย์แล้ว ก็ต้องกระจายตามภูมิภาคด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่สหรัฐอย่างเดียว ต้องมองไปยุโรป ญี่ปุ่น หรือตลาดอื่น ๆ ประกอบกัน
แล้วก็กระจายกลยุทธ์ด้วยครับ
ใช่ค่ะ อย่างเช่น การลงทุนในดัชนีอาจจะไม่ได้มองแค่ดัชนีที่ถ่วงน้ำหนักตามมูลค่าตลาดอย่างเดียว แต่อาจจะดูแบบ equal weight บ้างที่ให้น้ำหนักหุ้นทุกตัวเท่า ๆกัน เพื่อลดความเสี่ยงจากการที่พอร์ตเรามันไปกระจุกตัวอยู่กับหุ้นใหญ่ไม่กี่ตัวมากเกินไป
มีข้อคิดอะไรปิดท้ายไหมครับสำหรับนักลงทุนที่ต้องเผชิญกับโลกการลงทุนในยุคใหม่นี้
ค่ะ ภาวะดอกเบี้ยที่ไม่กลับไปต่ำเหมือนเดิมแบบนี้มันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ คือมันจะช่วยคัดกรองค่ะทำให้เราเห็นว่าสินทรัพย์ไหนหรือธุรกิจไหนที่เป็นของจริง สามารถอยู่รอดและเติบโตได้ในระยะยาว กับอันไหนที่เป็นของไม่จริงที่เคยอาศัยแค่สภาพคล่องล้นๆ หรือดอกเบี้ยถูกๆ ในการอยู่รอด
เหมือนคำพูดของวอร์เรน บัฟเฟตที่ว่า พอน้ำลดเราถึงจะเห็นว่าใครไม่ได้ใส่กางเกงว่ายน้ำ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการกลับมาให้ความสำคัญกับคุณภาพและปัจจัยพื้นฐานจริง ๆ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งในยุคนี้ค่ะ
ชีวิตที่ใช่เริ่มจากเงินที่พอใช้แล้วมา grow rich ไปด้วยกันนะครับ
ฝากช่อง Grow Rich ด้วยนะคะ